ลองคิดเล่นๆกันดูนะครับ เด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบมัธยมมา แล้วก็เข้าไปออดิชั่นในวงการไอดอลเขาได้เข้าไปในบริษัทหนึ่งที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน ไม่เคยมีผลงานมาก่อน ไม่เคยปั้นไอดอลคนไหน ไม่มีอะไรการันตีว่าคุณจะดัง ไม่มีอะไรการันตีว่าคุณจะรวย คนที่ทำอย่างนี้ได้ บางคนอาจจะคิดว่าเขาบ้าไปเลย ที่เลือกทำอะไรแบบนี้ แต่ไม่ใช่กับผู้ชายคนนี้ครับ ปาร์คจีมิน เขาเลือกทำตามสิ่งที่ผมบอกไปข้างต้น เขาฝึกฝนมากมาย ทั้งทักษะการเต้น การร้องเพลง จนเขาประสบความสำเร็จในวงการไอดอลเกาหลี แต่เขาก็ไม่จบอยู่แค่นั้น วง BTS สามารถไต่จนไปถึงระดับโลกได้ พวกเขามีแฟนๆ อยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆ เส้นทางกว่าจะประสบความสำเร็จของจีมิน มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ในวันนี้ผมก็ขอเปิดประวัติชายคนนี้ ชายผู้ถูกตราหน้าว่าไร้ความสามารถ แต่เขาก็สามารถขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดของอาชีพได้ ปาร์คจีมิน วง BTS เองมีต้นสังกัดคือ Big Hit Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่นาน ท่ามกลางบริษัทไอดอลสมัยนั้น เช่น JYP SM ผมบอกตามตรงเลยนะครับ มันแทบจะไร้ความหวังเลยครับ แค่จะดังได้นี่ก็ยากแล้ว ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ อย่างแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับ การที่ศิลปินเกาหลีทำเพลงขึ้นมา แล้วขึ้นไปติดชาร์ตเพลงระดับโลกอย่างบิลบอร์ด มันยากเหรอ ผมก็ขอบอกตรงนี้เลยครับว่าโคตรยากสำหรับไอดอลเกาหลีนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับ ภาษาเกาหลีไม่ใช่ภาษาสากล มีเพียง 2 ประเทศที่ใช้ก็คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ แต่เพลงนี้ไปติดชาร์ตระดับโลกอย่างบิลบอร์ด ซึ่งบิลบอร์ดส่วนมากเพลงที่ติด จะต้องเป็นภาษาทางการอย่างภาษาอังกฤษ ที่คนทั่วโลกสามารถเข้าใจได้ แต่ว่า BTS สามารถทำเพลง แล้วก็ไปติดชาร์ตบิลบอร์ด ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เพลงเดียว ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ คิดง่ายๆ คุณลองนึกภาพตัวเองนะครับ ร้องเพลงภาษาไทย แค่ดัง ติดชาร์ตไทย ผมก็ว่ายากแล้วนะครับ แล้วคุณคิดว่าคุณจะร้องเพลงภาษาไทย แล้วติดชาร์ตระดับโลก คุณว่ามันจะยากขนาดไหนครับ BTS เองก็เริ่มต้นตามที่บอกเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มจากประวัติคร่าวๆก่อนนะครับ ชื่อจริงของเขาก็คือปาร์คจีมิน ชื่อที่ใช้แสดงจีมิน บ้านเกิดอยู่ที่ปูซาน แล้วก็ย้ายเข้ามาที่โซลเพื่อเข้าร่วมวง BTS เขาเกิดในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 1995 กรุ๊ปเลือด A ชอบสีฟ้าและสีดำ ความฝันของเขาหลังจากเข้ามาฝึก เขาอยากจะเป็นนักร้องสุดเท่ ที่ยืนอยู่บนเวทีอย่างสนุกสนาน และเขาเองก็เป็นสมาชิกคนสุดท้าย ที่เข้ามาในวง แถมยังใช้เวลาฝึกน้อยที่สุด นั่นก็คือ 1 ปี ทำให้เขาต้องพยายามอย่างมาก ที่จะไล่ตามคนอื่นให้ทัน เชื่อไหมครับ แค่เข้ามาเขาก็เจอเรื่องแล้ว หลังจากฝึกมาเป็นเวลา 1 ปี ก่อนเดบิวต์2วัน เขาโดนคนในบริษัทไล่ออกจากวงกว่า 8 ครั้ง เพราะโดนมองว่าไม่มีเสน่ห์ ไม่มีอะไรที่โดดเด่น ไร้ความสามารถ แต่เขาก็ขอร้องที่จะอยู่ต่อ และจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และเขาก็ได้เดบิวต์มา หลังจากที่เดบิวต์มา เขาเริ่มต้นในบริษัทอย่าง Big Hit Entertainment ซึ่งถือว่ามีภาษีน้อยที่สุดในวงการ แทบจะไม่มีใครรู้จักพวกเขาเลยด้วยซ้ำ หลังจากที่เดบิวต์มาในเพลงแรก No More Dream เขาไม่ได้ติดชาร์ตเพลงเลยสักชาร์ต แม้แต่ในประเทศ ไม่ได้รางวัลเลยสักรางวัล พวกเขาต้องพยายามถึง 2 ปีด้วยกัน กว่าจะชนะรางวัลแรก และเชื่อไหมครับ ว่าวงที่ไปจัดคอนเสิร์ตที่ไหน ไม่ว่า arena จะใหญ่ขนาดไหน ที่นั่งจะเยอะขนาดไหน บัตรจะแพงเท่าไหร่ ก็เต็มทุกรอบ ในตอนที่พวกเขาเดบิวต์มา พวกเขาไปเดินตามถนน และชวนให้คนมาดูคอนเสิร์ตแบบฟรีๆ แต่ก็ไม่มีคนสนใจ เพราะไม่รู้จักพวกเขา มีเพียงจำนวนหน่อยเดียวที่มาดูพวกเขา ความยากลำบากของเขายังไม่หมดเพียงเท่านั้น หลังจากที่เขาเดบิวต์มาสักพัก เขาเองเป็นคนที่ได้รับความนิยมค่อนข้างน้อย ด้วยความที่เขาดูอวบ จีมินเอง ก่อนที่เขาจะ comeback ในเพลง Blood Sweat and Tears เขาได้ลดน้ำหนักราวๆ 11 กิโลกรัม ในระยะเวลา 10 วัน ซึ่งนั่นหมายถึง 1 วัน 1 กิโล มันเป็นอะไรที่ยากมากๆครับ จากบทสัมภาษณ์จีมินได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมเคยอยากหล่อขึ้นในขณะส่องกระจก ในช่วงที่ซ้อม Blood Sweat and Tears ครับ ดังนั้นผมจึงกินวันละ 1 มื้อ เป็นเวลา 10 วัน จากความทุ่มเทที่เขาทำมา ผลตอบแทนมันโคตรจะคุ้มค่า พอเขาแทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาดูมีเสน่ห์ขึ้นมาก ดูมีจุดเด่นขึ้นมา แถมทั้งการร้อง การเต้นของเขา พัฒนาไปอีกระดับ จนถูกจับตามอง และมีแฟนคลับมากขึ้น แต่ผลจากที่เขาลดน้ำหนักมาขนาดนี้ มันย่อมมีผลเสียอยู่แล้วครับ เขาเป็นลมหลังเวที หลังจากที่แสดงเสร็จในรายการ KBS Gayo ซึ่งการซ้อมเต้นของเขา เขาแทบจะซ้อมหนักที่สุดเลยครับ เพราะว่าเขาเองก็เป็น main dancer ลองคิดภาพนะครับ 12 ชั่วโมงเนี่ย ตั้งแต่ตื่นเช้ามา ยันก่อนเข้านอน คุณต้องซ้อมเต้น แต่คุณกินข้าวแค่หนึ่งมื้อ คุณจะไปเอาพลังงานมาจากไหนครับ ซึ่งเขาทำอย่างนี้เป็นเวลา 10 วัน หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ การเป็นลมนี่ถือว่าปกติเลยทีเดียว และนี่แค่การแสดงหนึ่ง stage นะครับ รู้ไหมครับว่าเวลาที่พวกเขามาแสดงคอนเสิร์ตให้เราดูกัน เขาแสดงเป็น10 10เพลง ซึ่งมีเวลาพักเพียงแค่เล็กน้อย เขาแสดงตั้งแต่1ทุ่มยัน4ทุ่ม นั่นคือการแสดง 4 ชั่วโมงติด เขาจะเหนื่อยขนาดไหน หลังจากที่Burn the Stage ออกมา มันคือการถ่ายเบื้องหลังของ BTS ว่าหลังเวทีพวกเขาเป็นยังไงบ้าง และภาพที่ใจหายก็โผล่มาให้เราเห็น จีมินหลังจากแสดงคอนเสิร์ตเสร็จ เขาแทบจะหายใจไม่ทัน การหายใจไม่ทันอาจจะทำให้เราสลบไปได้ จนเขาต้องให้ทีมงานเอาเครื่องช่วยหายใจมาให้เขา เราที่ชมการแสดงอยู่ ได้เห็นพวกเขายิ้ม ได้เห็นพวกเขาหัวเราะ เราไม่รู้บ้างเลยว่าหลังเวที พวกเขาจะต้องเจออะไรมาบ้าง พวกเขาต้องฝึกมาหนักขนาดไหน ต้องเหนื่อยยากขนาดไหน กว่าจะแสดงได้perfect ขนาดนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ทราบกันไหมครับ ว่าจีมินโดนขู่ฆ่ากว่า 3 รอบด้วยกัน โดยคนที่ขู่ฆ่าเขาเรียกเขาว่าหมูสกปรกและขู่ว่าจะลอบยิงเขา 3 รอบด้วยกัน ได้แก่เดือนเมษายนปี 2017 เดือนพฤษภาคมปี 2018 เดือนกันยายนปี 2018 จนตำรวจในสหรัฐอเมริกาต้องตามล่าตัวคนร้ายเพื่อความปลอดภัยของพวกเขา แต่ในเรื่องร้ายมันก็มีเรื่องดีอยู่ จอห์นซีน่านักมวยปล้ำชื่อดัง เขาเสนอตัวเป็นบอดี้การ์ดให้ BTS และยังบอกอีกด้วยว่าเขาเป็น Army คนที่เขาชอบที่สุดก็คือ RM และ Jhope โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าที่เขาชอบ BTS เนื่องด้วยบทเพลงของเขา พยายามจะสื่อสารข้อความดีๆ ให้กับคนที่ฟัง หรือแม้แต่คนที่ฟังภาษาเกาหลีไม่ออก พอฟังเพลงของพวกเขา บางคนก็ถึงกับชอบ โดยที่ไม่มีเหตุผล เพลงเป็นสิ่งที่ทำลายกำแพงภาษาได้ และพวกเขาทำมันได้สำเร็จ แล้วก็ทำได้ดีด้วย และหลังจากที่ผ่านเรื่องราวมากมาย จากเมื่อก่อน No More D ไม่เคยชนะเลยสักรางวัล ปัจจุบัน พวกเขาสามารถไปติดชาร์ตเพลงอย่าง Billboard ได้ พวกเขาติดทั้งชาร์ต The Hot 100 Billboard 200 Artist 100 และติดอันดับ 1 Digital Song Sale ในเพลง Fake Love และในอัลบั้มต่อๆมา พวกเขาก็ทำมันได้ดียิ่งขึ้น นี่คือผลตอบแทนที่พวกเขาได้รับ ในด้านของบทเพลง พวกเขาพยายามส่งข้อความให้กำลัง พวกเขาพยายามจะส่งข้อความผ่านบทเพลงที่พวกเขาแต่งขึ้น ให้กับคนทั้งโลกได้ฟัง อย่างเช่นเพลงดีๆ เพลงหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกัน เพลงที่มีชื่อว่า Answer Love Myself ซึ่งเป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อส่งข้อความให้กำลังใจ คนที่อกหัก ท้อแท้ หมดหวัง โดยผมจะขอยกตัวอย่างเนื้อเพลงคร่าวๆขึ้นมานะครับ การรักตัวเองไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากใคร ผมที่เคยเจ็บปวด สิ่งเหล่านั้นทำให้ผมงดงามยิ่งขึ้น ผมอยากให้ทุกคนลองไปเปิดฟังดู ลองเปิดซับไทยดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเพลงนี้มันให้กำลังใจได้มากแค่ไหน ทางด้านนิสัยส่วนตัวของจีมิน เขาเป็นคนที่ภายนอกดูน่ารัก ดูนุ่มนวลอ่อนโยน ซึ่งนั่นไม่ใช่นิสัย fake ๆนะครับ มันคือนิสัยของเขาจริงๆ อย่างในคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งมีแฟนคลับที่มาดูคอนเสิร์ตของเขาเป็นลมไป จีมินก็รีบเข้าไปดู แล้วบอกให้คนอื่นหลบทาง แล้วก็เรียกการ์ดเข้ามาดูแล ซึ่งศิลปินนะครับ ในตอนที่เขาแสดงอยู่ เขาเลือกที่จะไม่ทำก็ได้ เขาเดินผ่านไปยังได้เลยด้วยซ้ำไม่มีใครว่าเขา แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือรอยสักของจีมินนั่นเอง จีมินสักคำว่า never mind ไว้บนร่างกายของเขา ซึ่งตอนแรกหลายคนก็บอกว่ามันชั่วคราว แต่ไปไปมาๆทั้งตอนใส่เสื้อ หรือแม้เวลาจะผ่านมาเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน รอยสักนั้นก็ยังคงอยู่ มันคงจะเป็นรอยสักจริงๆแล้วล่ะครับ ซึ่งรอยสัก Nevermind นั้น คาดว่ามันมาจากเพลงของ Suga ที่อยู่ในชื่อเดียวกันก็คือ Nevermind ซึ่งเพลงนั้นก็สื่อความหมายออกมาว่า อย่าไปแคร์คำดูถูก คำสบประมาท หรือคำพูดของคนอื่นเลย ให้ช่างหัวมันไปอย่าไปสน โดยเนื้อเพลงคร่าวๆก็มีอยู่ว่า ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่เคยสนใจ ไม่ว่าใครจะพูดอะไร จะทำอะไร ผมใช้ชีวิตทำในสิ่งที่ผมรัก และตั้งใจ ผมไม่สนหรอกคำดูถูก อย่างกับว่าผมแคร์มันนักล่ะ ช่างแม่งไปสิ ซึ่งใช่ครับ เมื่อก่อนจีมินถูกดูถูกเหยียดหยามมากมาย ทั้งอย่างที่ผมบอก ในตอนที่เขาเพิ่งเดบิวต์มาสักพัก เขามีรูปร่างที่ดูอวบ ถึงแม้จะมีซิกแพคเขาก็โดนพวกแอนตี้ในทวิตเตอร์ด่ามากมาย ซึ่งผมมองว่าจีมินเป็น perfectionist พอสมควร คือเขาอยากให้ทุกอย่าง perfect เขาถึงฝึกเต้นอย่างหนัก พยายามลดน้ำหนักอย่างสุดขั้ว และพยายามร้องเพลงให้ดีที่สุด มีครั้งหนึ่งเขาบาดเจ็บจนไม่สามารถขึ้นแสดงได้ รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร เขาไม่ได้นั่งชิวๆอยู่หลังเวทีนะครับ เขานั่งร้องไห้ที่ไม่สามารถแสดงให้คนดูดูได้ ผมว่าเขาก็เลยเลือกสักคำนี้ เพื่อเตือนสติตัวเอง ต่อไปผมก็จะมาแนะนำเพลงโซโล่ของจีมินคร่าวๆนะครับ เพลงแรกเลย Lie ในอัลบั้ม Wing เพลงที่ 2 Serendipity อัลบั้ม Love Yourself Answer และเพลงที่ 3 นี่แสดงถึงความสามารถเขาเลยทีเดียว Promise ซึ่งเพลงนี้หาฟังได้ใน SoundCloud นะครับ เขาแต่งและเรียบเรียงด้วยตัวเอง แล้วก็ให้คนอื่นเกาให้นิดเดียว ซึ่งเพลงนั้นก็ออกมาดีมากๆ และมียอดฟังใน SoundCloud เยอะมากๆ เช่นกัน เพลงต่อไปในอัลบั้มล่าสุด Filter ในอัลบั้ม Map of Soul 7 และจีมินเองก็มี playlist Spotify ที่ให้ทุกคนได้ฟังเพลงกับเขา ว่าตอนนี้เขากำลังฟังเพลงอะไรอยู่ เขาชอบเพลงสไตล์ไหนบ้าง โดย search ไปได้เลยครับ playlist ของเขามีชื่อตามนี้เลย และรู้หรือไม่ครับ จีมินนี่เป็นเจ้าพ่อแฟชั่นพอสมควรเลย การแต่งตัวของเขาออกมาดูดี และมีเสน่ห์เสมอ สิ่งของแต่ละอย่างที่เขาเลือกใส่ มันทำให้เขาดูดีเป็นอย่างมาก ใครที่อยากติดตามการแต่งตัวของจีมิน ทั้งเครื่องแต่งกายที่ใส่ใน MV หรือที่เขาใส่ในการใช้ชีวิตทั่วไป ก็สามารถไปติดตามใน IG ที่มีชื่อว่า Jimin Closet โดยผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ใน comeback ล่าสุดเพลง On ชุดของเขาก็ดูดีเป็นอย่างมาก แต่หลายๆคนคงคาดไม่ถึงเกี่ยวกับราคาเลยทีเดียว มันมีราคาถึง 310,000 บาท ซึ่งนั่นก็แค่เสื้อคลุมกับรองเท้านะครับ ยังไม่รวมอย่างอื่น ส่วน Everyday Look ของเขาก็ดูดีเป็นอย่างมาก อย่างเช่นในชุดนี้ ราคาคร่าวๆของเขาที่เขาใส่อยู่ในตอนนี้ นับรวมแค่สร้อยคอ นาฬิกา แล้วก็เสื้อเชิ้ต ราคาอยู่ที่ 175,000 บาท ใครที่อยากไปติดตามหรือว่าซื้อตาม ก็สามารถไปติดตามใน IG ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติของเขา ความสำเร็จของเขานี่ไม่ได้มาง่าย ๆ เลย เขาผ่านอะไรมามากกว่าที่ทุกคนคิด และยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ยังมีประวัติของคนอื่นๆที่น่าสนใจอีก อย่างเช่น Suga หรือมินยุนกิ เขาเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน เขาเจอเรื่องหนักมามากมาย แล้วเขาก็พิสูจน์ตัวเองจนมาถึงทุกวันนี้ได้ ถ้าใครอยากฟังประวัติของใครก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะเลือกขึ้นมาทำ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับชมมาจนจบ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ